นี้ครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับโน skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ warp ทุกคนเอฟเฟกต์ธรรมดาทุกคน ปึ๊บนี่ดู main เซฟิต้องจ่าสีมันสวยอะดูนะ บัง บังเห็นปะ บังดูดิฟ้าแบบฟ้าผ่าสวยปะสวยทุกคน ดูดิ จริงถ้าใครมีรอเรียกแล้วแบบว่าเอา skin แก้ขัดผมเอา skin นี้แก้ขัดได้จริงเพราะว่ามันแบบ มันได้ทุกคนใช่ผม
ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย Admintontp7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม RoV เพจดี รีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อ Admintontp7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า ตราอัญเชิญ skin นะครับเลือกรับ 1 สกินสุดคุ้ม ในราคา 119 บาทนะครับดูซิว่าเอา skin ไหนกันดี วันนี้ทีมซีมีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 มิถุนายนนั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมนี้ก็จะง่ายดีทุกคนนะครับ สมมติคุณเสียไป 179 คูปองนะครับ มันจะสามารถเลือกรับ1 skin ได้นะ คุณอยากได้ skin ไหน คุณก็จัดเลยนะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสวยนั่นเองนะครับ ดู skin ซะก่อนทุกคน สวยปะ เชเดี๋ยวมาทุกคนไปดูแล้วกันนะว่า skin ไหนเนี่ยคิดว่าสวยที่สุด นะครับผมมีลิงนะครับ แล้วก็เซฟิตแล้วก็ รอเรียลนะครับ ไปดูกันเลย let's go นะครับของลิงเนี่ยก็สวยทุกคนจริงๆมีเสียงสายฟ้าด้วย นะครับ ส่วนตัวก็ เพลอหลับเรียบร้อยนะเพิ่งตื่น แบบหลับแบบไม่รู้ตัวทุกคนไอ้เช่กู assassin จริงไหมเอาอยู่นี่แค่ อ๋ออันนี้ก็ได้ อันนี้ก่อนก็ได้เซฟิส Emissary เนี่ย skin ในระดับ limited สีส้มนั่นเองนะครับผม let's go ลาดสักครู่ครับผม Messenger ทีนี้ครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับโน skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ warp ทุกคนเอฟเฟกต์ธรรมดาทุกคน ปึ๊บนี่ดู main เซฟิสต้องจัด skill หนึ่ง ดู พุ่งผ่านแบบคล้ายๆกับโมเดกุลทุกคน skill 2ดู ulti ดูเชโดได้ฟรีทุกคน skin นี้ผมได้ฟรีนะ เชด เชทุกคนดูซะก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวดู skin ของวูคองกันเลย let's go แล้ว วูคัง วูคังโอเค Arctic Thunder และนี่นะมันคือ skin ของวูคองนั่นเองนะครับโดยเอฟเฟกต์ธรรมดาโจนี่สีฟ้านะผมไม่ไรทุกคนแต่ว่า skill หนึ่งเวลา passive มันสวยอะดูนะ บัง บังเห็นปะ บังรีฟาดแบบฟ้าผ่าเปี้ยง เปี้ยงดิเปี้ยงเห็นปะ ulti เปี้ยงเห็นนะ เปี้ยงเห็นปะโอ้โหมันสวยทุกคนมันสวยตรงแบบ เปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงเปี้ยงมันคล้ายๆฟ้าผ่าเลยผมว่ามันดูเท่ทุกคนดูแบบว่า เป็นเทพเจ้าแห่งวานอนสายฟ้านี่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดู skin ของรอเรียวนะครับผมว่าสมมติใครไม่มี skin ของรอเรียวแล้วแบบชอบเล่นรอเรียวมากเนี่ยผมว่า skin เนี่ย คือเอาจริงๆนะแก้ขัดสำหรับหลายๆ skin ได้เลยทุกคนเพราะว่าผมว่ามันสวยมากเลยนะ เอากำลืม ต้องเลือก skin ด้วยเนาะ รอเรียวตอนนี้รู้สึกลงยุงเยอะมากเลยไม่รู้ว่ายุงมาจากไหนทุกคนกัดหน้ากัดปากหมดแล้วตอนนี้ กัดมากกัดปากแล้วโอเค นะครับดู skin นี้ของรอเรียวกันเลยนะ skin นี้ของรอเรียวเอฟเฟกต์เป็นเทวดาทุกคนปึ๊บ นี่ดูดิ เป็นแบบตรงๆออกไปนะครับผมนี่ดู คลิปเลน นี่ skin นี้ของรอเรียว skill หนึ่งฟึบนี่ skill สองบรึบนี่บรึบ บรึบนี่อลังแล้วดิสวยปะสวยทุกคน ดูดิ จริงถ้าใครมีรอเรียวแล้วแบบว่าเอา skin แก้ขัดผมว่า skin นี้แก้ขัดได้จริงเพราะว่ามันแบบ มันได้ทุกคนใช่ผม ulti มันสวยอะเวลามันเล่นอะมันสวยทุกคนเวลามันลำอะไรเงี้ยมันคล่องเลยมันคล่องดีนะผม แก้ขัดได้แล้วจริงนะครับโอเค นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครในคลิปที่แล้วเราจบบ้างนะครับเมื่อคืนยายโทรมา แต่มันได้รับเพราะว่าหลับนะผมโทรมาตั้ง 4-5 สาย เพราะว่าเตรียมโทรหายายทุกวันอยู่เลยแต่เมื่อคืนแม่ง หลับไม่รู้ตัวนั่งเล่นกับเกนจิอยู่นะผม โอเคมาดูกันเลยว่าใครที่จบมานะครับที่ยังสวยเหมือนเดิมนะครับแพงเหมือนเดิมด้วยนะครับผมสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับโอเคกดแกปก่อน กดแกปก่อน สวัสดีโจเซฟด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์โทเรียสสวัสดีคุณ คิริโอคุงนะสวัสดีคุณซินดี้ด้วยนะครับถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า4 5สวัสดีขอตัวลาไปก่อนแล้ว skin ไหนทุกคนคิดว่า skin ไหนคุ้มสุดสามารถบอกกันได้นะขอตัวลาไปก่อนสำหรับผมส่วนตัวคิดว่ารอเรียวกับลิงนะไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย